แล้วหมอบอกว่าเก็บเต้าไม่ได้แล้วต้องผ่าทั้งหมด เช้าวันหนึ่งมันไม่รู้สึกเป็นไงไม่รู้ค่ะก็ลองคำดู พอคำเจอค่ะ ตอนแรกคิดเข้าข้างตัวเองว่าคงเป็นแค่ซีสเนาะไปทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์หมอก็บอกว่า ผิวมันขรุขระหมอบอกว่าอย่างนั้นขอนัดมาเจาะ เอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจดูแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ได้สั่งนวัตกรรม Apco มาทานก่อน
แสดงว่าพี่รู้จักกับนวัตกรรม Apco มาก่อนหน้านี้แล้ว
รู้จักก่อนเพราะว่าพ่อแม่น้องเป็น แล้วก็เสียชีวิตไปหมดทีนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเราเป็นนะคะก็เปิดดูในใช่ไหมฮะแล้วก็ ไปเจาะหมอก็บอกว่า คือ
ก้อนเนื้อ
1.9 เซน ค่ะหมอก็เลยนัดผ่าทีนี้ก็ไม่แน่ใจก็เลยขอเอกสารทั้งหมดนะคะกลับมา แล้วก็ไปโรงพยาบาลแห่งที่2เจออีกก้อนหนึ่ง เหนือเต้านี้ตรงนี้ค่ะ แล้วหมอบอกว่าเก็บเต้าไม่ได้แล้วต้องผ่าทั้งหมด หมอบอกงั้นเดี๋ยวหมอนัด2 เดือนนะมาผ่าบอกคุณหมอขอเพิ่มอีกเดือนได้ไหมหมอบอกไม่ได้หรอก ไม่งั้นอะกระจายเพราะเราไปเจาะกระตุ้นมันแล้วไงฮะ
อ๋อที่โรงพยาบาลแรก
มันจะ ใช่ค่ะจนเดือนที่4อะค่ะตั้งแต่เจาะโรงพยาบาลแรกก็พอดีเพื่อนมาจากอเมริกากลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็พาไปโรงพยาบาลแห่งที่3แห่งที่3เนี้ยเขาก็นัดทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เหมือนเดิมเสร็จแล้วหมอก็บอกว่า ผลคือที่เหนือเต้านี้หายไปไม่มี แล้วก็ที่เจาะที่เดิมอะที่หมอบอกจะกระจายก็อยู่กับที่มันคงเหลืออยู่แค่ตรงนั้นคือเจาะเอามาดูเฉยๆไม่ได้ผ่าหมดใช่ไหมคะมันก็เหลืออยู่ขอบๆนั้นหมอก็บอกว่าขอผ่าที่เดิมนะ แต่ไม่ทั้งเต้า เสร็จแล้วก็ขอเจาะดูต่อมน้ำเหลืองด้วยต่อมน้ำเหลืองก็ไม่กระจายพอหนึ่งเดือนมาแล้วนะคะพอแผลแห้งหมอก็จะให้คีโม4 ครั้ง แล้วก็ฉายแสง 25-30 ครั้ง แต่ไม่ทำไม่เอาเลย ไม่คีโมไม่ฉายแสงหมอบอกว่าไม่สามารถบังคับได้
ขึ้นอยู่กับผู้ป่วย
ใช่ค่ะแล้วก็เดือนพฤศจิกาหมอนัดไปตรวจเลือดพอตรวจเลือดปุ๊บ หมอก็บอกว่า ไม่มีอะไร ให้กลับบ้านอีก3 เดือนเจอกันก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าจะต้องไปเจอพบหมอ ตรวจเลือดอีกครั้ง แต่ทุกวันนี้ก็ยังทานนวัตกรรม Apco อยู่เพราะทุกวันนี้ก็คือดูของนวัตกรรม Apco เนี่ยค่ะก็ทำให้เรามีกำลังใจก็สู้จนถึงทุกวันนี้
ทุกๆ ครั้งที่เขาพัฒนาดีขึ้นเราก็ดีใจตลอด นะฮะ เราก็มีกำลังใจว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะหายจริงๆผมเอง เนื่องจากใส่ใจ เขามาตลอดเวลาก็อดไม่ได้อะ มันก็ น้ำตาคลอไปด้วยถามว่าความรู้สึกอย่างนี้มันมีค่าไหม ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้ มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจ ผมว่ามันก็เป็นความฝันของนักวิจัยหลายๆคนนะ ที่อยากจะมีโอกาสเช่นนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นความรู้สึกที่ หามูลค่าไม่ได้จริง